วันหลงจากเลือกตั้งนายกอบจเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับมีบางจังหวัดที่ผู้สมัครคู่แข่งเขาก็มองว่ายังเป็นข้อกังขาอยู่ว่าทำไมเขาถึงแพ้ยกตัวอย่างเช่นสมุทรปราการกับนครนายกนะครับวันนี้เนี่ยทางผู้สมัครของพรรคประชาชนทั้งสองจังหวัดก็เดินทางมาร้องเรียนต่อกกต.ครับ อย่างที่นครนายกก็มองว่าเอ๊ะทำไมบัตรเสียมันถึงเยอะจัง แล้วคะแนนที่เขาแพ้ไปเนี่ยมันก็เฉือนกันด้วย
อืม
ดังนั้นก็เลยอยากจะให้นับคะแนนใหม่ดูใหม่ขณะเดียวกันที่สมุทรปราการครับผู้สมัครพรรคประชาชนเขาก็มองว่าเขามีหลักฐานเรื่องของการทุจริตการเลือกตั้งอยู่ด้วยไปไล่เรียงทีละคนทีละประเด็นนะครับขอเริ่มจากทางผู้สมัครจากสมุทรปราการครับคุณนพดลสมยานนทนากุล ผู้สมัครนายกอบจพรรคประชาชนสมัครที่สมุทรปราการนะครับ ก็วันนี้เนี่ยมากับผู้สมัคร นายกอบจนครนายกพรรคประชาชนอีกท่านหนึ่งคือนายจักรพันธ์จินตนาภากานนท์มาที่กกต.ยื่นคำร้อง ในส่วนนายจักรพันธ์ ก็คือที่นครนายกนะครับยื่นคำร้องให้กกต.นับคะแนนใหม่ครับเพราะมีความผิดปกติเขตเลือกตั้งที่หนึ่งที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก เขาบอกว่าเขตนี้เนี่ยมีคนมาใช้สิทธิ์ หกพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า คน แต่บัตรเสียมีเท่าไหร่รู้ไหม หนึ่งพันเก้าสิบหก ใบ
อืม
คนมาใช้สิทธิ์ หกพัน นะ
หนึ่งในหกเลยเหรอ
แต่บัตรเสีย หนึ่งพัน นะ ก็เลยเป็นไปได้ยากเขามองว่าทุกๆหกคนจะกาบัตรเสียหนึ่งคนได้เลยหรือ
อ๋อ
อีกทั้งคะแนนระหว่างตนกับผู้ชนะห่างกันเก้าร้อยกว่าคะแนนอ่ะ แต่กลับมีบัตรเสียทั้งจังหวัด
อืม
ห้าพันแปดร้อย ใบ เรื่องดังกล่าวมีการยื่นร้องต่อกกต.นครนายกแล้วและยอมรับว่าในระหว่างการนับคะแนนทางผู้สังเกตการไม่ได้มีการทักท้วงเพราะอาจจะมองบัตรไม่ชัดนอกจากนี้ยังเห็นว่ามีความผิดปกติเรื่องการส่งบัตรเลือกตั้งจากหน่วยงาน นะหลายหน่วยต่างๆมายังอบจ.ก็ล่าช้าบางหน่วยมาถึงเที่ยงคืนทั้งทั้งที่ระยะทางจากบางหน่วยมายังอบจ.นั้นมันไม่ได้ไกล ขณะที่นายนพดลครับบอกว่า ก่อนหน้านี้อันนี้ที่สมุทรปราการแล้วนะครับเขามีการร้องคัดค้านการประกาศรับรองผลนายกอบจ.สมุทรปราการไป ยื่นร้องต่อกกต.จังหวัดไปแล้วเพราะพบความผิดปกติเรื่องการนับคะแนนการรายงานผลแต่ที่ต้องมายื่นร้องกกต.กลางโดยตรง เป็นเรื่องของการทุจริตซื้อเสียงซึ่งชาวสมุทรปราการส่งข้อมูลและพยานหลักฐานมาให้ทางพรรคประชาชนจึงต้องการให้กกต.ตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเป็นยังไง หากเห็นว่ามีผลทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตเที่ยงธรรมขอให้ นะครับกกต.เนี่ยมีประกาศเลือกตั้งใหม่ในสมุทรปราการและอีกหลายจังหวัดที่ทางพรรคจะทยอยยื่นหลักฐานเข้ามาด้วย หลักฐานที่เตรียมมายื่นให้กกต.เป็นเรื่องการซื้อเสียงสามกรณีครับทั้งพยานบุคคลพร้อมให้ถ้อยคำต่อกกต.คลิปวิดีโอที่ประชาชนบันทึกเอาไว้ระหว่างการซื้อเสียงแชทไลน์ที่หัวคะแนนทักหาผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเกิดขึ้นในหลายอำเภอสมุทรปราการจากข้อมูลเบื้องต้นพบว่าซื้อเสียงกันหัวละสองร้อยบาท มั่นใจว่ากกต.จะพิจารณาแน่นอนส่วนกรณีอื่นจะอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมและจะทยอยนำมายื่นต่อกกต.ครับ
น่าจะมีการยื่นหลักเป็นเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงในพื้นที่ของสมุทรปราการครับ ซึ่งตรงนี้เราต้องการจะให้ทางกกตได้ตรวจสอบว่าข้อเท็จจริงนั้นเป็นอย่างไร แล้วในการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นไปด้วยความสุจริต เป็นไปด้วยความเที่ยงธรรมหรือไม่ ดังนั้นแล้วหากทางกกตพบว่าหลักฐานที่เรานำมายื่นนั้น เป็นหลักฐานที่มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้ ไม่เป็นไปด้วยความสุจริต ไม่เป็นไปด้วยความเที่ยงธรรม เราก็อยากจะขอเรียกร้องให้ทางกกตประกาศให้มีการเลือกตั้งใหม่ในจังหวัดสมุทรปราการ และก็อีกหลาย ๆ จังหวัดที่ทางพรรคน่าจะมีการยื่นหลักฐานเข้ามาเพิ่มเติมครับ
โดยทางคุณนพดลนะครับบอกว่าตั้งข้อสังเกตระบบการรายงานผลการนับคะแนนเรียลไทม์ของกกต.ว่าระหว่างการแสดงผลคะแนนทำไมกกต.จึงไม่นำเสนอจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์รวมตั้งแต่ต้นแต่กลับมานำเสนอเมื่อผลการนับคะแนนต่างๆเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้การรายงานจำนวนบัตรเสียของจังหวัดสมุทรปราการแบบเรียลไทม์ก็พบความผิดปกติแต่ละช่วงเวลามีการเปลี่ยนไปของจำนวนบัตรเสียค่อนข้างมากบางครั้งเปลี่ยนแบบเพิ่มสูงขึ้นแล้วสักพักจำนวนกลับลดลง ทำให้ประชาชนสับสนดังนั้นคิดว่า เป็นความชอบธรรมที่จะขอตรวจสอบความถูกต้องในเรื่องดังกล่าวจากกกต.ครับนี่
อืมอ๋อยังมีการคาใจอยู่หลายพื้นที่นะ
ใช่เพราะว่าเขาแพ้ไปเนี่ยประมาณ สองหมื่น นะที่สมุทรปราการ
อืม
แต่ว่าที่นครนายกนี่เฉือนกันโอ้โหแค่หลักร้อยคะแนน
ใช่ แล้วพรรคประชาชนเข้าหมายมั่นปั้นมือด้วยนะพื้นที่นี้นะครับ
ครับ